นะครับก็ผ่าครึ่งเลยนะครับ ก็ดู เนื้อแล้วก็เมล็ดด้วยนะครับ ลักษณะนะครับ ลักษณะเนื้อก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand วันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ชิมมาชมนะครับ อินทผลัมสายพันธุ์ ที่ปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ อายุห้าปีเศษนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผสมเกสรนะครับผสมเกสรวันที่ห้ากุมภานะครับ เข้าสู่เดือน ที่ห้านะครับเข้าสู่เดือนที่ห้าแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ครับเป็น สายพันธุ์นะครับ ปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับก็มีบางลูกนะครับ ก็ยังเขียวอยู่นะครับ มีแค่บางลูกนะครับท่านผู้ชม ครับก็สีเหลืองชัดเจนนะครับ สีเหลืองชัดเจนท่านผู้ชมนะครับก็มีลูกเหี่ยวนะครับ มีลูกเหี่ยวในเส้นเกสรนะครับ แล้วขั้วน่าจะหลุดนะครับ ทำให้ลูกเหี่ยวนะครับ ก็สีเหลืองนะครับเหลืองสวยดีนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับ สายพันธุ์นะครับเพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มีลูก ติดเชื้อรานะครับ ติดเชื้อราในจันทร์นะครับ ก็ทิ้งไปนะครับ ก็มีอีกหนึ่งจันทร์นะครับ ที่ออกเป็น ชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองก็คือ ก็เริ่มเข้าสีนะครับชุดที่สองนะครับนะครับ เริ่มเข้าสีเหมือนกันนะครับ ชิมลูกเขียวนะครับสำหรับต้นนี้ก็มีติดฝาดนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เริ่มเข้าสีนะครับ มีแค่สองจันนะครับท่านผู้ชมนะครับ สองจันสองจันสองชุดนะครับในการรอแทงจันนะครับเป็นปีแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ห้าปีเศษต้นแม่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ สองชุดก็ชุดละจันนะครับ ชุดละจันท่านผู้ชมก็ถือว่า อาจจะกลายดีก็ว่าได้นะครับ นะครับกลายไม่ดีก็กึ่งๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับก็จะกลายดีก็ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สายพันธุ์นะครับบาฮีเหลืองนะครับเป็น สายพันธุ์แม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับลักษณะลูกก็ออกแหลมๆนะครับก้นแหลมๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับ ลักษณะลูกนะครับ เรียวก้นแหลมนะครับ ออกแหลมๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ นะครับก็จะมาชิมกันนะครับ นะครับเอาลูกนี้ดีกว่านะครับนะครับ ลูกก็ใหญ่อยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับก็ประมาณ ใหญ่กว่า นิ้วหัวแม่มือเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับก็ผ่าครึ่งเลยนะครับก็ดู เนื้อแล้วก็เมล็ดด้วยนะครับ ลักษณะนะครับลักษณะเนื้อก็ ก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับก็ยังมีช่องว่างนะครับ ช่วงระหว่างเมล็ดกับเนื้ออยู่นะครับ แล้วก็มีเส้นใยนะครับ ก็มีเส้นใยพอสมควรนะครับนะครับ นะครับ เมล็ดก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็พอดีนะครับก็มีความสมดุลกับลูกนะครับ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็มาชิมรสชาตินะครับ สี่เดือนกับสิบวันนะครับ สี่เดือนกับสิบวันประมาณ สิบ สิบเอ็ด วันนะครับหลังจากที่ผสมเกสรนะครับ กัด เข้าไปนะครับคำแรกก็ หวานนะครับ ตามด้วยรสฝาดนะครับรสฝาดเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม ก็รสหวานมาเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับความหวานก็ถือว่า เยอะนะครับ ก็เหมือนกับอินทผลัมนะครับที่ เริ่มแก่จัดนะครับท่านผู้ชมนะครับความหวานนะครับก็ ถือว่าหวานพอ นะครับหวานพอสมควรนะครับ ความฝาดนะครับผมว่าน่าจะอยู่ที่เปลือกนะครับก็ลอง ปอกเปลือกดูนะครับ ว่าจะเหมือนกับทุกสายพันธุ์ไหมนะครับ ที่ มีรสชาติติดฝาดเล็กน้อยนะครับ ติดฝาดที่อยู่ที่เปลือกไหมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ตัวนี้ก็ยังไม่เคยปอกเปลือกนะครับปอกเปลือกทานนะครับท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับ ว่าความฝาดมันอยู่ที่ไหนนะครับ ก็หวานอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม ความฝาดไม่มีนะครับ เมื่อเราปอกเปลือกออกนะครับ ความฝาดหายไปเลยนะครับ ก็สรุปนะครับสำหรับ ต้นนี้นะครับ แล้วก็จันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ มีรสชาติหวานนะครับ ก็หวานพอสมควรนะครับ เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับท่านผู้ชม นะครับมี รสฝาดนะครับรสฝาดเล็กน้อยนะครับ รสฝาดเล็กน้อยนะครับ ความหวานมาเยอะนะครับท่านผู้ชมเมื่อ ปอกเปลือกออกนะครับ ความฝาดหายไปทันทีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ความฝาดหายไปทันทีนะครับ ก็ถือว่านะครับความฝาดนะครับ ก็อยู่ที่เปลือกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในอินทผลัมทานผลสด ที่หลายๆสายพันธุ์นะครับ ที่ผมได้ชิมมานะครับ ถือว่าความฝาดนะครับ ทุกสายพันธุ์นะครับที่เคยชิมมาประมาณ เกือบยี่สิบสายพันธุ์นะครับที่ผมเคยชิมมานะครับ ความฝาดอยู่ที่เปลือกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกสายพันธุ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ เน้นย้ำเลยนะครับทุกสายพันธุ์ความฝาดอยู่ที่เปลือกนะครับ เฉพาะอินทผลัมทานผลสดนะครับ ความฝาดอยู่ที่เปลือกนะครับ ก็ยังไม่เคยลองนะครับ อินทผลัมที่ ทาน ผลสุกนะครับหรือว่าผลแห้งนะครับ ว่าความฝาดจะอยู่ที่เปลือกเหมือนกับ อินทผลัมทานผลสดหรือไม่นะครับท่านผู้ชมนะครับก็ จะลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นะครับสำหรับสายพันธุ์ที่ ทานผลสุกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผลสุกหรือผลแห้งนะครับ ก็ความฝาดอยู่ที่เปลือกนะครับ อยู่ที่เปลือกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มีแค่สองจันทร์นะครับ การออกดอกแทงจันทร์นะครับสำหรับต้นเพาะเมล็ดนะครับก็ออกเป็นสองชุดนะครับสำหรับปีนี้นะครับความฝาดอยู่ที่เปลือก นะครับ ก็ถือว่า กลาย กลายดีนะครับ คือความฝาดมันน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ลูกก็ไม่ค่อยร่วงนะครับ ก็ถือว่า กลายดีนะครับ ในลูกของในเรื่องของ ลูกไม่แตกไม่ร่วงนะครับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อลูกเข้าสีเริ่มแก่จัดก็อาจจะมีแตกลายงาบ้างเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่า กายดีแต่ไม่ดีมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะกายดีก็ไม่ใช่นะครับจะกายไม่ดีก็ไม่ใช่นะครับ ก็อยู่ ช่วงกลางๆนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับ อินทผลัม สายพันธุ์เพาะเมล็ดต้นนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเพาะเมล็ดจากพันธุ์บาหีเหลืองนะครับท่านผู้ชมนะครับ สีก็เหมือนกับต้นแม่นะครับ แต่ลูกนะครับไม่เหมือนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่เหมือนนะครับ บาฮีเหลืองนะครับลักษณะกลมนะครับค่อนข้าง ป้อมนะครับแต่นี่กลม กลมแต่ว่าเรียวยาวนะครับท่านผู้ชม นะครับ เรียวยาวก้นแหลมนะครับ แต่สีเหลืองนั้นเหลืองสวยนะครับท่านผู้ชมนะครับผิวสวยด้วยนะครับ ก็ต้นที่ ได้จากการเพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็กลายดีในเรื่องของต้นแม่นะครับ แต่ว่า จะให้ดีสักทีเดียวนั้นก็ไม่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมนะครับ คือกึ่งกลางๆก็กลายดีครับไม่ดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ยังมีรสฝาดอยู่นะครับ แต่ฝาดไม่เยอะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณ ทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ